2041 ประเทศไทยได้สร้างแรงสะเทือนครั้งใหญ่ในวงการยุทโธปกรณ์ของเอเชียด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ ที่ได้รับการยกย่องว่าทรงพลังที่สุดในภูมิภาค ทั้งในด้านพิสัยยิงพลังทำลายล้าง และความแม่นยำระดับจุดไข่ปลานี่คือสัญลักษณ์แห่งศักยภาพไทยยุคใหม่ ที่ไม่ได้เป็นเพียงผู้บริโภคอาวุธแต่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีด้วยตนเองอย่างเต็มภาคภูมิ ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยหน่วยงานความมั่นคงของรัฐ ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมไทย โดยเน้นทั้งประสิทธิภาพความยั่งยืน และการใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ แรงบันดาลใจและจุดเริ่มต้นของโครงการ โครงการขีปนาวุธหนัก 2041 ถูกริเริ่ม หลังปี 2035 ซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศเพื่อนบ้าน ในภูมิภาคเริ่มมีการพัฒนาอาวุธพิสัยไกลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ไทยจำเป็นต้องเร่งสร้างสมดุล ด้านการป้องปรามและตอบโต้ โครงการนี้ใช้เวลาวิจัยและพัฒนาเกือบ 6 ปี โดยได้รับความร่วมมือจากวิศวกรไทย ระดับแนวหน้ารวมถึงพันธมิตรด้านเทคโนโลยีจากประเทศมิตร เพื่อให้ไทยสามารถพัฒนาอาวุธที่ตอบสนองยุทธศาสตร์ความมั่นคงแบบองค์รวม โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้า โครงสร้างขนาดใหญ่และการออกแบบขั้นสุด ตัวขีปนาวุธหนัก 2041 มีความยาวกว่า 7.5 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 1.2 เมตร น้ำหนักรวมกว่า 3,800 กิโลกรัม โดยใช้วัสดุผสมคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงระดับอากาศยาน พร้อมเคลือบวัสดุซับคลื่นเรดาร์แบบนาโนโมเลกุล ซึ่งสามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับจากระบบเรดาร์ศัตรูได้ในระดับสูง รูปทรงของขีปนาวุธถูกออกแบบตามหลักแอโรไดนามิก เพื่อลดแรงเสียดทานขณะเดินทางด้วยความเร็วสูง และเพิ่มเสถียรภาพของวิธีการยิงให้แม่นยำยิ่งขึ้น พลังขับเคลื่อนระดับ Ultra THRUST พร้อมพิสัยยิงไกลกว่า 4,500 กิโลเมตร ขีปนาวุธหนักรุ่นนี้ใช้ระบบขับเคลื่อน 2 ขั้นแบบ SOLIDBOOST LIQUID RAM Hybrid Engine โดยระยะแรกใช้เชื้อเพลิงแข็งเพื่อผลักตัวขึ้น จากฐานยิงก่อนเข้าสู่ระบบเชื้อเพลิงเหลวแบบแรมเจ็ตที่สามารถเพิ่มความเร็วสูงสุดได้ถึงมอก 7.8 หรือกว่า 9,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สามารถเดินทางข้ามทวีปได้ในเวลาไม่ถึง 30 นาที ขีปนาวุธรุ่นนี้มีพิสัยยิงไกลมากกว่า 4,500 กิโลเมตร ทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออกทั้งหมดได้ โดยไม่ต้องขยับฐานยิง ระบบนำวิถีแม่นยำด้วย AI GNSS รุ่นล่าสุด เพื่อรองรับการยิงระยะไกลขีปนาวุธ รุ่นนี้ถูกติดตั้งระบบนำวิถีแบบ GNSS Fusion Generation 4 ที่ใช้ข้อมูลจากดาวเทียม GNSS ของไทย และพันธมิตรรวมกับ AI ประมวลผลในตัวที่สามารถคำนวณเส้นทางใหม่ ระหว่างการบินแบบเรียลไทม์หากเกิดสภาพแวดล้อมที่คาดไม่ถึงเช่น สัญญาณถูกรบกวน หรือมีการเปลี่ยนแปลงของเป้าหมายระบบ AI จะสั่งปรับ วิถีได้ภายในเสี้ยววินาทีความแม่นยำเฉลี่ยอยู่ในระดับเซตไม่เกิน 0.4 เมตร หรือใกล้เคียงกับระดับจุดไข่ปลา หัวรบทำลายล้างแบบปรับระดับได้ ขีปนาวุธหนัก 2041 รองรับหัวรบหลายรูปแบบที่สามารถสลับใช้งานได้ก่อนการยิงได้แก่ หัวรบแรงระเบิดสูง HE สำหรับทำลายฐานที่มั่นขนาดใหญ่ หัวรบเจาะเกราะ Penetrator สำหรับทะลวงกำแพงคอนกรีต หรือโรงเก็บอาวุธใต้ดิน หัวรบแม่เหล็กไฟฟ้า EMP เพื่อทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู หัวรบพลาสมาอุณหภูมิสูงสำหรับสร้างแรงระเบิดคลื่นความร้อน และหัวรบ Tactical Nuclear รุ่นย่อมสำหรับภารกิจเชิงยุทธศาสตร์ ระบบควบคุมแรงระเบิดแบบ Adaptive Detonation ทำให้สามารถปรับแรงระเบิดให้เหมาะกับลักษณะเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ โดยอัตโนมัติ การทดสอบภาคสนามที่สร้างความตกตะลึง ในช่วงต้นปี 2041 ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่นี้ ได้เข้าสู่การทดสอบยิงจริง ที่ศูนย์ทดสอบยุทธศาสตร์ของไทย ในพื้นที่ภาคตะวันตกขีปนาวุธถูกยิงจากแท่นปล่อยเคลื่อนที่แบบอัตโนมัติเดินทางไปยังเป้าหมายระยะทางกว่า 4,200 กิโลเมตร ภายในเวลาเพียง 28 นาทีการทดสอบประสบความสำเร็จเกินคาดโดยขีปนาวุธสามารถเจาะเป้าหมายจำลองใต้ดินลึกกว่า 10 เมตร ได้อย่างแม่นยำค่าความคลาดเคลื่อนต่ำกว่า 0.5 เมตร และไม่ถูกเรดาร์สนามตรวจจับแม้แต่ชั้นเดียว เสริมศักยภาพกองทัพไทยยกระดับอาเซียน การเปิดตัวขีปนาวุธหนัก 2041 ไม่เพียงแต่เพิ่มความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคาม จากภายนอกแต่ยังช่วยสร้างอำนาจการเจรจาทางการเมือง และการทูตในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้กับประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญประเทศไทย สามารถยืนอยู่ในระดับเดียวกับชาติชั้นนำที่มีเทคโนโลยีด้านขีปนาวุธขั้นสูงเช่นจีนเกาหลีใต้ และอินเดียและยังเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่มีระบบอาวุธปล่อยนำวิถีระดับนี้โดยพัฒนาเอง แผนการผลิตและอนาคตของโครงการ รัฐบาลไทยได้อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับการผลิตขีปนาวุธหนัก 2041 ในระยะเวลา 5 ปีข้างหน้า พร้อมแผนการพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ ที่รองรับการยิงจากเรือดำน้ำ และอากาศยานไร้คนขับ UCAV รวมถึงเวอร์ชั่นอัจฉริยะที่มีความสามารถในการตัดสินใจเป้าหมายเองผ่านระบบ AI นอกจากนี้ยังอยู่ในช่วงเจรจากับประเทศพันธมิตร ในภูมิภาคเพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีหรือการส่งออกบางส่วนในอนาคต สรุปศักยภาพไทยที่โลกต้องยอมรับ ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ปี 2041 ไม่ได้เป็นแค่อาวุธธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความสามารถของประเทศไทย ในเวทีโลกด้วยความแม่นยำสูงความเร็วเหนือเสียง และพิสัยไกลที่สุด ในเอเชียทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนที่สำคัญของวงการอาวุธไทย จากผู้ซื้อ สู่ผู้สร้างและจากผู้นำในภูมิภาค สู่ผู้ท้าชิงในเวทีโลก